เพราะเราอ่ะต้องใช้ข้อเข่าในชีวิตประจำวันตลอดเวลาแต่ลืมดูแล
เออเนาะเรามองข้าม
วันนี้ จริงคุณแม่ก็เป็นอีกคนหนึ่งก็ลืมดูข้อเข่าจนมีปัญหาแม่ก็เลยบ่นออกมาเลยบอกว่าช่วงนี้แม่ไม่อยากทำอะไรเลย แม้แต่จะลุกจากเก้าอี้แม่ยังไม่อยากลุกเลย
โอ้โฮ
ตื่นขึ้นมาแม่ยังไม่อยากจะลุกขึ้นมาจากเตียงเลย เพราะว่าแม่รู้สึกว่ามันติดติดขัดขัดคุณแม่ไปตรวจอย่างละเอียดผู้เชี่ยวชาญก็บอกว่าคอลลาเจนที่มันเคยมีอยู่ในข้อของคุณแม่มันหมดไปแล้ว เวลาเราเคลื่อนไหวเราใช้เขาตลอด แล้วเขาก็จะค่อยๆหมดไป ค่อย ๆ เสื่อมไป แนะนำเลยว่าดูแลกันตั้งแต่วันนี้ การดูแลง่าย ๆ แบบผู้ที่ผู้เชี่ยวชาญบอกก็คือกินนี่แหละค่ะมันต้องเป็นคอลลาเจนประเภทเดียวกับที่อยู่ในข้อเท่านั้นเลยนะ
ครับ
เราเรียกว่าคอลลาเจน
อืม
type 2 ค่ะ เราเลือกทานตัวนี้ก็คือ CC Calcium and Collagen Plus เขาระบุเอาไว้หน้ากล่องชัดมากว่าเป็นคอลลาเจน type 2 เขายังมีแคลเซียมอีก 2 ชนิด แล้วยังมีวิตามินดี มีวิตามินซี แล้วก็สูตรใหม่สูตร plus เนี่ยเขาเพิ่มกรดอะมิโนที่สำคัญต่อร่างกายอีก 4 ชนิด มันคุ้มตรงนี้จบครบในกล่องเดียวเลย
ครับ
แล้วหลังจากที่คุณแม่เอิร์กเนี่ยทานตัวนี้ไปสักพักไปออกกำลังชอบมากคือการไปเล่นโยคะ
อืม อ้าว
และนี่วิ่งโชว์ลูกดูสิ แล้วถ้าวิ่งได้ขนาดนี้ขึ้นบันไดนี่ไม่เป็นปัญหาเลยตอนนี้
เข่าแบบนี้
คลานเข่าเข้าไปกราบพระแล้วสังเกตตอนลุกขึ้นนะคุณผู้ชมไม่เซเลย
โอ้โฮ
กลับมาแข็งแรงจริง ๆ โดยเฉพาะในเรื่องของข้อเข่า